พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จมาจากแคว้นกาลิลีถึงแม่น้ำจอร์แดน เพื่อรับพิธีล้างจากยอห์น ยอห์นพยายามชักชวนพระองค์ให้เปลี่ยนพระทัย เขากล่าวว่า ข้าพเจ้าเองที่ควรจะได้รับพิธีล้างจากท่าน แต่ท่านกลับมาหาข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เวลานี้ปล่อยให้เป็นเช่นนี้ก่อน เพราะเราควรจะทำทุกอย่างตามพระประสงค์ของพระเจ้า ยอห์นจึงยอมทำตาม เมื่อพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างแล้ว เสด็จขึ้นจากน้ำ ทันใดนั้นท้องฟ้าเปิดออก พระองค์ทรงเห็นพระจิตของพระเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระองค์ดุจนกพิราบ มีเสียงจากสวรรค์กล่าวว่า ผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา เป็นที่โปรดปรานของเรา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
ความรู้สึกของพ่อวันนี้ อากาศหนาวแล้วก็ยังมืด แต่พวกเรามาพ่อรู้สึกว่าพวกเรามาให้เกียรติพระเยซูเจ้า นี่คือความหมาย เพราะว่าเราจะมีการแห่ศีลมหาสนิท วันนี้เป็นวันฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากนักบุญยอห์นแบปติสต์ การฉลองวันนี้เป็นการสิ้นสุดเทศกาลพระคริสตสมภพ และเราเข้าสู่เทศกาลธรรมดา การเผยแสดงของพระเจ้ามีอยู่3เหตุการณ์ เหตุการณ์ที่หนึ่งคือพระเยซูเจ้ามาบังเกิด เราฉลองคริสต์มาส พระองค์เผยแสดงให้เรามนุษย์ได้รู้จักว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อไถ่บาปเรา เหตุการณ์ที่สองก็คือ พระเยซูเจ้าเผยแสดงพระองค์เองให้กับโหราจารย์3 คน เราเพิ่งฉลอง อาทิตย์ที่แล้วพระเยซูเจ้าสำแดงองค์ พระเยซูเจ้าเผยแสดงพระองค์เองให้กับนานาชาติ ให้นานาชาติได้รู้จักพระองค์ และวันนี้เราฉลองพระเยซูเจ้ารับพิธีล้าง ก็เป็นการเผยแสดงของพระเจ้า ให้เรารู้จักพระตรีเอกภาพ พระบิดา พระบุตรและพระจิต เพราะ พระเยซูเจ้า เวลาที่ไปรับพิธีล้างที่แม่น้ำจอร์แดน แคว้นกาลิลี เราได้ฟังพระวรสารวันนี้ว่า เมื่อพระเยซูเจ้าขึ้นมาจากแม่น้ำจอร์แดน บอกว่าทันใดนั้นท้องฟ้าเปิดออก พระองค์ทรงเห็นพระจิตของพระเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระองค์ดุจนกพิราบ แล้วมีเสียงจากสวรรค์กล่าวว่าผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา เป็นที่โปรดปรานของเรา เสียงนั้นเป็นเสียงจากพระบิดาเจ้า พระจิตเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระเยซูเจ้า และพระบิดาเจ้าเรียกพระเยซูเจ้าว่าบุตรสุดที่รักของเรา เพราะฉะนั้นเหตุการณ์วันนี้ที่เราฉลองเป็นการเผยแสดงพระตรีเอกภาพให้เราได้รู้จัก เราจะเห็นว่าเวลาที่พระเยซูเจ้าไปรับพิธีล้างที่แม่น้ำจอร์แดน พระองค์ไปอย่างผู้สุภาพถ่อมตน เพื่อที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับคนบาปทั้งหลาย พระองค์ไม่ใช่คนบาป แต่พระองค์มาเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับคนบาป จนถึงกับนักบุญยอห์น บอกกับพระเยซูเจ้าว่า ข้าพเจ้า ไม่สมควร ที่จะ ล้างท่าน แต่ท่านกลับมาหาข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าเสด็จมาอย่างสุภาพถ่อมตน ก็สอดคล้องกับประกาศกอิสยาห์ในบทอ่านที่หนึ่ง ที่บอกกับเราว่า นี่คือผู้รับใช้ของเราซึ่งเราเชิดชู เราเลือกเขาเพราะเราพอใจเขา เราให้จิตของเราแก่เขา เขาจะนำความยุติธรรมไปให้แก่นานาชาติ เรารู้ดีว่าพระเยซูเจ้าเสด็จมาอย่างสุภาพถ่อมตน ตั้งแต่เกิดในคอกสัตว์ จนถึงพระองค์รับพิธีล้าง และหลังจากที่ทรงรับพิธีล้างแล้ว พระเยซูเจ้าก็เริ่มพันธกิจของพระองค์ พันธกิจในการไถ่บาปเรามนุษย์ พระองค์ทรงประกาศอาณาจักรสวรรค์ และพระองค์ก็ทรง แสดงพระเมตตาของพระเจ้าให้เรามนุษย์ ด้วยการเปิดตาคนตาบอด รักษาคนป่วยคนง่อยเปลี้ยเสียขา ปลุกคนตายให้คืนชีพ นำความโปรดปรานของพระเจ้ามาให้กับคนยากจน ก็สอดคล้องกับประกาศกอิสยาห์หมดเลย ในบทอ่านที่หนึ่งที่ประกาศกอิสยาห์ได้พูดไว้ตั้งแต่800กว่าปีแล้วที่พระเยซูเจ้าจะเกิดมา ประกาศกอิสยาห์พูดว่าอย่างไง พระเยซูเจ้า ผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมเป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ เพื่อเปิดตาคนตาบอด ปลดปล่อยผู้ถูกจองจำจากคุก ปลดปล่อยผู้ที่อยู่ในความมืดจากที่คุมขัง ประกาศอิสยาห์ทำนายถึงการเสด็จมาของพระเยซูเจ้า ทุกอย่างสำเร็จไป เราจึงเข้าใจว่าพันธกิจของพระเยซูเจ้าที่พระองค์กระทำนั้น ทำให้เราเห็น คำว่าอิมมานูเอล เพราะเวลาที่ทูตสวรรค์มาแจ้งข่าว แก่นักบุญ ยอแซฟหรือแก่พระแม่มารี ถึงการบังเกิดของพระเยซูเจ้า และ ทูตสวรรค์นั้นได้บอกว่าเขาจะเรียก เด็กที่เกิดมาว่าอิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าอยู่กับเรา เพราะฉะนั้น ที่พระเยซูเจ้ารักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย ยกบาป เมตตาคนยากคนจน ล้วนแต่เป็นเครื่องหมายว่าพระเจ้าอยู่กับเรา อิมมานูเอล พระเจ้าอยู่กับเรา เพราะฉะนั้น พี่น้อง สิ่งที่เราเห็น ในชีวิตของพระเยซูเจ้าก็คือ พระองค์เสด็จมา เผยแสดงพระองค์เอง เป็นผู้ที่สุภาพถ่อมตน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเลียนแบบพระเยซูเจ้าได้ แม้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า แต่พระองค์ก็สุภาพถ่อมตน ประสาอะไรกับเรามนุษย์ เราจะต้องพยายามที่จะฝึกฝนคุณธรรมอันนี้ คือความสุภาพถ่อมตน พ่อคิดว่าความสุภาพถ่อมตนนั้น ใครที่ดำเนินชีวิตอย่างนี้ จะเป็นที่พอพระทัยพระเป็นเจ้า วันฉลอง พระเยซูเจ้ารับพิธีล้างยังเชิญชวนให้เราคิดถึงศีลล้างบาป ที่เราได้รับนะพี่น้องนะ ศีลล้างบาป ใช้น้ำเป็นเครื่องหมายชำระ บาปกำเนิด และบาปทั้งมวลในวิญญาณของเรา และศีลล้างบาปนั่นเองที่ทำให้เราเป็นลูกของพระเป็นเจ้า ดังนั้น เราจะต้องไม่ลืม ฐานะอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ที่พระเป็นเจ้าทรงมอบให้เรา ก็คือให้เราเป็นลูกของพระเป็นเจ้า เพื่อที่เราจะได้ มีส่วนร่วมใน ที่นักบุญเปาโลบอกว่ากองมรดกเดียวกัน นั่นคือความรอดเมืองสวรรค์ วันนี้ พี่น้องจะมีการแห่ศีลมหาสนิทนะ ตามธรรมเนียมของพวกเราชาวท่าแร่ การแห่ศีลมหาสนิทนี้ก็มีทุกที่ ไม่ว่าจะตามวัดต่างๆ หลายวัดเขาจะแห่ศีลในวันสมโภช พระคริสตวรกาย คือสมโภชพระกายพระโลหิตพระเยซูเจ้า แต่บ้านของเราเราเอาบุญกองข้าว ที่ต่างประเทศเขาก็มีแห่ศีลมหาสนิทเหมือนกัน และพระศาสนาจักรยังให้มี การแห่ศีลมหาสนิทระดับโลก นะ คราวที่แล้วถ้าพ่อจำไม่ผิด ก็มีการแห่ศีลมหาสนิทระดับโลกที่เม็กซิโก ครั้งต่อไปจะที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ที่พ่อรู้คือประมาณ4 ปีครั้งหนึ่ง จะจัดให้มีการแห่ศีลมหาสนิทระดับโลก จุดประสงค์ ของการแห่ศีล ก็คือ นอกจากเราถวายเกียรติพระเยซูเจ้าแล้ว ก็ยังหมายถึง เป็นการประกาศว่าพระเยซูเจ้าอยู่ที่นี่ พระเยซูเจ้าประทับอยู่ในศีลมหาสนิทภายใต้ปังและน้ำองุ่น นี่คือความเชื่ออันยิ่งใหญ่ ของเราคริสตชน พระศาสนาจักรประกาศว่าศีลมหาสนิทเป็นสุดยอด และบ่อเกิดของชีวิตคริสตชน ในพระวรสารนักบุญยอห์นพูดถึงพระเยซูเจ้าตายบนไม้กางเขน และทหารคนหนึ่งเอาหอกแทงสีข้างพระองค์ นักบุญยอห์นบอกว่าน้ำและโลหิตไหลออกมาจากสีข้างของพระเยซูเจ้า นักบุญยอห์นต้องการสื่ออะไร นักบุญยอห์นต้องการสื่อศีลมหาสนิท พระโลหิตของพระเยซูเจ้านั้นหมายถึงศีลมหาสนิท ที่เป็นบ่อกเกิดและสุดยอดของชีวิตคริสตชน เพราะฉะนั้น เรามาแห่ศีลมหาสนิทวันนี้ เราต้องการประกาศว่าพระเยซูเจ้าอยู่ที่นี่ เวลาที่เรามารับศีลเรามารับพระเยซูเจ้าไม่ใช่อย่างอื่น เวลาที่เรามาเฝ้าศีล อย่างเช่นที่วัดของเรามี วัดพระเมตตา ชั้นล่าง เรามาพบพระเยซูเจ้า เวลาที่เราเดินผ่านวัด เรารู้สึกว่าที่นี่มีพระเยซูเจ้า เราหยุดและก้มหัวให้พระองค์ ไหว้พระองค์ นั่นแสดงว่าเรารู้ว่าที่นี่มีพระเยซูเจ้าประทับอยู่ในศีลมหาสนิท พ่อประทับใจ เวลาที่ คิดถึงเหตุการณ์ ที่ อารามรักกังเขนท่าแขก เมืองลาว ไม่กี่ปีมานี้ ที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้ บ้านของซิสเตอร์ที่ท่าแขก เวลานั้นเป็นเวลาดึกดื่น ทุกคนหลับหมด ยกเว้นวัยรุ่น นั่งกินเหล้า ข้างบ้านซิสเตอร์ แต่ถ้าว่ามันมีกำแพงกั้นนะ ทุกคนหลับหมดยกเว้นวัยรุ่นนั่งกินเหล้า วัยรุ่นกลุ่มนี้เห็นไฟมันขึ้นบ้านซิสเตอร์ ไฟบ้านซิสเตอร์เป็นไม้หมด วัยรุ่นเหล่านี้ก็เลย ร้องตะโกนมาปลุกซิสเตอร์ เกือบไม่มีใครตื่นนะแต่วัยรุ่นกลุ่มนี้ร้องตะโกนให้ซิสเตอร์ตื่นไฟไหม้ ทุกคนก็ตื่น และก็ รีบออกจากบ้าน ไม่ได้คิดว่าจะต้องขนอะไรล่ะ เอาชีวิตรอดก่อน แต่มีซิสเตอร์คนหนึ่งซิสเตอร์ที่ยัง ถวายตัวไม่กี่ปี วิ่งเข้าไปข้างใน ไปเอาอะไร พี่น้องเดาได้ไหม เดาถูกไหมไปเอาอะไร ลูกๆที่นั่งอยู่แถวหน้านี่ไปเอาอะไร <laughs> ไม่ใช่ไปเอาเงิน หรือว่าไปเอาทรัพย์สินอะไรนะ ซิสเตอร์คนนี้วิ่งเข้าไปไปเปิดตู้ศีลเอาศีลมหาสนิทออกมา ไม่กลัวตาย และแทนที่จะคิดถึงอย่างอื่นไม่คิด แทนที่จะวิ่งไปเอาเอกสารสำคัญไหม ไปเอาอะไรของตัวเองไหม คิดอย่างเดียวคือศีลมหาสนิท พ่อได้ทราบเรื่องเหล่านี้แล้ว พ่อก็รู้สึกประทับใจ ในความเชื่อ เราเชื่อว่าศีลมหาสนิทคือองค์พระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเรามาถวายเกียรติพระเยซูเจ้านะ เราถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวท่าแร่ทุกคนกันแล้วกัน และเราก็วันนี้มีทั้งคุณพ่อ มีทั้งซิสเตอร์ และพวกเราถือว่าครบหมด เป็นตัวแทนของชาวท่าแร่ทุกคน ที่มาถวายเกียรติพระเยซูเจ้า ก็ขอพระเยซูเจ้าผู้ประทับอยู่ในศีลมหาสนิท ได้เพิ่มพูนความเชื่อ ความศรัทธาในใจของเราทุกคน ต่อศีลมหาสนิท และขอให้เราได้ดำเนินชีวิต ให้สมกับที่เราเป็นลูกของพระ เป็นต้นโดยทางศีลล้างบาป ที่เราได้รับ ที่เราฉลองพระเยซูเจ้ารับพิธีล้างวันนี้